วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practices เรื่อง ข้าวต้มลูกโยน สืบสานภูมิปัญญา พัฒนาทักษะชีวิตด้วย SMILE Model โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จัดทำโดย นายณัฐพร สนธิกร ตำแหน่งครูโรงเรียนวัดพระพุทธฉาย ที่วัดพระพุทธฉาย จังหวัดสระบุรี มีประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน นั่นก็คือประเพณีตักบาตรข้าวต้มลูกโยน คือภาพแห่งความสามัคคีและความศรัทธาของชุมชน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกิจกรรมที่ไม่เพียงแต่รักษาวัฒนธรรม แต่ยังพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียนผ่านกระบวนการ SMILE Model 1. ความสำคัญและปัญหาที่พบ เนื่องจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ยังขาดความรู้ในการทำขนมข้าวต้มลูกโยน ซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาอาหารพื้นบ้านในท้องถิ่น นักเรียนมีความสนใจในการทำ แต่ว่ายังขาดทักษะในการทำงานอย่างเป็นระบบ และก็ขาดการฝึกจริงนะครับ หลักสูตรการงานอาชีพ ต้องเน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง และก็เรียนรู้จากการลงมือทำ จำเป็นจะต้องมีกิจกรรมที่ทั้งฝึกให้ได้รับความรู้ทักษะและก็คุณลักษณะ เช่นในเรื่องของความรับผิดชอบและความสามัคคีกันในหมู่คณะ 2. แนวทางการแก้ปัญหา จัดกิจกรรมสืบสานภูมิปัญญาการทำขนมข้าวต้มลูกโยน ใช้กระบวนการเรียนรู้ผ่านกรอบแนวคิด SMILE Model ใช้กระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่าน GPAS 5 Step เน้นการเรียนรู้แบบเป็นทีม และเชื่อมโยงวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตควบคู่กับการเรียนรู้ร่วมกับชุมชน ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นฐานการเรียนรู้ผ่าน SMILE Model S. Set the Goal M. Make it Happen I. Inspect Reflect L. Lesson Learn E. Empower ควบคู่กับวงจร PDCA และการเรียนรู้แบบ Active Learning และ Project Based Learning 3. จุดประสงค์และเป้าหมาย จุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักและภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่น ขนมข้าวต้มลูกโยน พัฒนาทักษะชีวิตและสร้างความร่วมมือกับชุมชน เป้าหมายเชิงปริมาณ เช่น 80%นักเรียนสามารถอธิบายที่มาความสำคัญและขั้นตอนในการทำขนมข้าวต้มลูกโยนได้อย่างถูกต้อง เป้าหมายเชิงคุณภาพ เช่น นักเรียนมีความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่นและเชื่อมโยงความรู้จากชุมชนสู่ห้องเรียน 4. กระบวนการดำเนินงาน ภายใต้ SMILE Model ควบคู่กับวงจร PDCA S. Set the Goal นักเรียนร่วมกันตั้งเป้าหมายในการเรียนรู้ พร้อมกับวางแผนบทบาทของแต่ละคน M Make it happen นักเรียนลงมือปฏิบัติกิจกรรมห่อข้าวต้มลูกโยน เริ่มตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบ เรียนรู้ประเพณีจากปราชญ์ชุมชน I Inspect Reflect ครูและนักเรียนร่วมกันประเมินกระบวนการ ความร่วมมือในการทำ ความสะอาด ความสวยงาม L Lesson Learn ถอดบทเรียนจากสิ่งที่ทำ สิ่งไหนที่ทำได้ดี สิ่งไหนที่จะต้องปรับปรุง และ E Empower เปิดโอกาสให้นักเรียนได้นำเสนอผลงาน จัดนิทรรศการ และเสริมพลังให้กำลังใจ ทั้งนี้เราได้นำกระบวนการ GPAS 5 Step มาจัดการเรียนรู้ step ที่ 1 สังเกตและรวบรวมข้อมูล step ที่ 2 คิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ step ที่ 3 ปฏิบัติและสรุปความรู้หลังปฏิบัติ step ที่ 4 สื่อสารและนำเสนอ step ที่ 5 ประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะ ในการจัดกิจกรรม นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการทำขนมข้าวต้มลูกโยนจากปราชญ์ชาวบ้านโดยคุณลำยอง กล่อมใจ แล้วนำมาขยายผลสู่ห้องเรียนในระดับชั้น ป. 5 และ ป. 6 5. ผลลัพธ์ที่ได้ เป้าหมายเชิงปริมาณ 82% นักเรียนอธิบายที่มา ความสำคัญ และขั้นตอนในการทำขนมข้าวต้มลูกโยนได้อย่างถูกต้อง 88% นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมขนมข้าวต้มลูกโยนได้อย่างครบถ้วน 90% นักเรียนนำเสนอผลงานการเรียนรู้ผ่านสื่อสร้างสรรค์อย่างน้อยหนึ่งรูปแบบ เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่น มีทักษะการทำงานร่วมกัน มีความคิดสร้างสรรค์และความกล้าแสดงออกในการถ่ายทอดความรู้ พร้อมทั้งยังฝึกพูดนำเสนอหน้าชั้นเรียน จัดทำสื่อสร้างสรรค์ 6. ประโยชน์ที่เกิดขึ้น นักเรียนได้ทักษะการทำอาหารจริง ครูมีรูปแบบการจัดกิจกรรมที่ดึงดูดผู้เรียน สามารถประเมินผลได้อย่างหลากหลายมิติ ช่วยสืบสานและเผยแพร่อาหารพื้นบ้านให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จัก 7. ปัจจัยความสำเร็จ ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นฐาน ใช้ SMILE Model เป็นกรอบ บวกกับความร่วมมือของครู นักเรียน และชุมชน และกระบวนการ GPAS 5 Step แนวคิด Active Learning และ Project Based Learning 8. บทเรียนที่ได้รับ นักเรียนเรียนรู้ได้ดีที่สุด เมื่อได้ลงมือทำจริงและเห็นผลลัพธ์ทันที การทำงานเป็นทีมช่วยให้เกิดความรับผิดชอบและความสามัคคี กิจกรรมที่เชื่อมโยงต่อท้องถิ่นจะสร้างแรงจูงใจได้มาก 9. การเผยแพร่และยอมรับ มีการนำไปจัดทำโครงงานอาชีพ โดยเผยแพร่ภาพกิจกรรมผ่านเพจเฟซบุ๊กของโรงเรียน มีผู้ปกครอง ชุมชน ร่วมชื่นชมและให้การสนับสนุน มีประเพณีให้เข้าร่วมสืบสานในทุกปี เป็นกิจกรรมที่พัฒนาทักษะชีวิต ผลงานเชิงประจักษ์ 1. รางวัลเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การแข่งขันโครงงานอาชีพ ป. 4 ถึง ป. 6 เรื่อง ข้าวต้มลูกโยน ความอร่อยเหนือกาลเวลา 2 ได้เป็นตัวแทนกลุ่มโรงเรียนพระพุทธฉาย นำเสนอผลงานซอฟต์พาวเวอร์ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อหาสุดยอดซอฟต์พาวเวอร์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 3 ได้ผ่านการอบรมปลุกพลังซอฟต์พาวเวอร์ เปลี่ยนวัฒนธรรมให้เป็นโอกาส ตามนโยบาย หนึ่งโรงเรียน หนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ เสริมสร้างทักษะอาชีพ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 4 เข้าร่วมงานประเพณีตักบาตรข้าวต้มลูกโยน วัดพระพุทธฉาย เป็นประจำทุกๆ ปี ข้าวต้มลูกโยน อาจดูเป็นเพียงขนมพื้นบ้านธรรมดา แต่สำหรับพวกเรา มันคือบทเรียนที่สอนให้รู้จักคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่น สอนให้เราร่วมมือกัน วางแผนและลงมือทำอย่างตั้งใจ ผ่าน SMILE Model เราไม่ได้เพียงแค่เรียนรู้การทำอาหาร แต่เราได้รอยยิ้ม ความภูมิใจ และทักษะชีวิตที่จะติดตัวเราไปตลอด การสืบสานวัฒนธรรมไม่ใช่เรื่องไกลตัว ทุกคนสามารถร่วมกันรักษาของดีบ้านเราให้คงอยู่ตลอดไป